สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ วันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็อาทิตย์หน้าก็คงได้เวลาอำลาปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วนะครับ คือวันนี้ก็รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ เราก็มาพบกันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มานั่งฟังความรู้กัน อะไรที่ผมเห็นต่าง อะไรที่ผมมีความรู้ อะไรที่เป็นความรู้ อะไรที่ไม่ใช่ความรู้ อะไรที่เป็นความเชื่อ อะไรที่มันเป็นความจริง นะ เราก็จะมานั่งคุยกันอย่างนี้แหละ ผมก็จะมีเรื่องคุยของผมไปเรื่อยนะ เจอเหตุการณ์อะไรในรอบวันรอบสัปดาห์ เราก็จะมานั่งคุยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็เป็นเรื่องของความเห็นต่าง ความคิดต่าง ความรู้ต่าง นะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างเห็นต่าง หรือว่ามีความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นะ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้หรือการนำเสนอหรือการอธิบายในเรื่องราวต่างๆ อันเป็นเรื่องลึกซึ้ง นะเราจึงต้องอาศัยความเป็นจริง ต้องอาศัยข้อเท็จจริงให้เยอะๆ เราจะได้ไม่เกิด ปัญหาซึ่งกันและกัน เราจะได้เกิดความรู้ที่มันถูกต้อง แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะ คนคิดต่างคนเห็นต่าง คนที่มีความรู้แตกต่างนั่นก็ไม่ได้หมายความว่า คนเหล่านั้นน่ะ มันจะมีความวิปริตผิดประเภท ผิดความรู้ประหลาด หรือว่าควรติเตียนนะ บางทีเราอาจจะได้ความรู้ดีๆ เราอาจจะได้ข้อคิดดีๆ จาก สิ่งต่างๆ ที่คนคิดต่างเห็นต่างเหล่านี้แสดงออกมา แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องอิงกับ ข้อเท็จจริง ในเบื้องต้น และเราก็ต้องค้นหาความจริงที่มันถูกต้องในเบื้องต้น และเราจะพบว่าสิ่งต่างๆ ที่เราเคยคิดมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิด หรือคนคิดเห็นต่างเนี่ยมันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิด มันอยู่ที่ความจริงนะ มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงนะ ถ้าข้อเท็จจริงมันไม่ถูกต้องเนี่ย ไม่ว่าจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เคยเชื่อมาแบบนั้น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ไอ้นี่แม่งประหลาดนะ คิดเห็นต่าง ตัวเราเองต่างหากเป็นผู้ ที่ ต้องเรียนรู้แล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่มัน เป็นความรู้จากข้อเท็จจริงนั้นให้ได้ ไม่ใช่ว่าพวกมากลากไปนะ อันเนี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็เชื่อคนส่วนใหญ่ เราก็เชื่อคนนู้นคนนี้ ปัญหาอยู่ก็คือคุณไม่สามารถจะเชื่อตัวเองได้เลย เพราะอะไรคุณเชื่อคนอื่นไงทำไมอ่ะคุณไม่มีความรู้ที่ถูกต้องไงเพราะอะไรอ่ะถ้าคุณไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรไง เอาแล้วไงอ่ะ คุณก็ไปเชื่อคนอื่นที่ เราก็ไม่รู้ว่า มันมีความรู้ที่เราควรเชื่อได้หรือไม่ได้หรือว่ามันมี ความจริงที่เรานับถือได้ แล้วหรือไม่ เราไม่รู้5 6อะไรเลยดีกว่า เราก็อาศัยเชื่อตามๆกันมาแล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยคนอื่นเขาซึ่งมีความคิดเห็นต่าง หรือว่าปรามาสหมิ่นประมาทเขาไปทั่วว่ามันความคิดไม่เหมือนกู ไม่เหมือนพวกกู และเราก็ไปเชื่อไอ้คนส่วนใหญ่ซึ่งมันมีความคิดเหมือนกูเหมือนพวกกู พวกกูก็โตมาแบบนี้แบบความคิดแบบนี้ความเชื่อแบบนี้ไอ้นี่แม่งผ่าเหล่าผ่ากอออกมา อันนี้แหละคือสิ่งที่สังคมเราควรตระหนักนะเราควรจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการเสพสื่อ หรือว่าการค้นหาความจริงการค้นหาข้อเท็จจริงได้ให้ได้ด้วยตัวเอง นะยกกรณีตัวอย่างของลุงพอพานก็ได้ นะ สังคมส่วนใหญ่เชื่อว่าเขาถูก สังคมส่วนใหญ่เชื่อใจว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด ในขณะเดียวกันคนที่ไม่เชื่อว่าเขาไม่ได้กระทำผิดเขาก็พยายามจะหาหลักฐานมา ตำรวจอัยการก็พยายามจะหาหลักฐานแสดงหลักฐานมา เพื่อให้ศาล เชื่อได้ว่าผู้ต้องหากระทำความผิด จำเลยกระทำความผิด แล้วก็ให้มีคำสั่งลงโทษนะ ทีนี้ไอ้เราเนี่ยเราก็เชื่อว่าไอ้คนส่วนใหญ่ที่เชื่อว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ผิดเขาไม่ได้นั่นเขาคือฮีโร่เขาคือสุดยอดมนุษย์ ก็ให้ความรู้กันไป นะ ความจริงเป็นอะไรเราก็ไม่รู้แต่เราเชื่อว่ามันถูกต้องอยู่แล้วแหละนะคนส่วนใหญ่ดูนี่เต็มบ้านเต็มเมืองเห็นป่ะสื่อข่าวเต็มไปหมดคนก็เสพข่าว แต่การเป็นศาลนะการเป็นผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องดำรงไว้ซึ่งความ ยุติธรรมสถิตไว้ซึ่งความยุติธรรม ความถูกต้องของข้อเท็จจริงที่แต่ละฝ่าย ได้นำเสนอนะได้นำเสนอมา การที่จะเป็นศาลนี่ลำบากนะท่านก็ต้องดูจากหลักฐานข้อเท็จจริง แล้วก็นำสืบพยานหรืออะไรก็แล้วแต่ ดูจากข้อเท็จจริงนะ แล้วก็มีคำสั่งออกมามีคำตัดสินออกมา ไม่ใช่เหมือนกับพวกเรานะพวกเราก็คือพวกที่ รับฟัง นะรับรู้เรียนรู้สื่อจะเสนอยังไงโอ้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 กันอยู่อย่างนั้นโอเคโอเคโอเคกันอย่างนั้น มีข้อเท็จจริงไหมล่ะ เรามีความรู้เราอยู่ในเหตุการณ์หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ ข้อเท็จจริงก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มี แล้วไงอ่ะมึงจะไปตัดสินว่าเขาถูกเขาผิดใครถูกใครผิดได้อย่างไรนะ ดังนั้นเนี่ย คน ที่เรียนรู้หรือว่าคนที่เชื่อ มันก็ไม่ใช่ผู้ที่ถูกต้องเสมอไปนะ เชื่อเหมือนกันว่าเขาไม่ผิดก็ไม่ได้ว่ามันถูกเหมือนกันนะ ไอคนที่บอกว่าเขาผิดเขาผิดคุณมีหลักฐานอะไรว่าเขาผิดเอามาแสดง เราก็จะได้รู้ว่ามันผิดยังไงนะดังนั้นเนี่ยการเป็นศาลน่ะท่านก็ใช้หลักการของ ข้อเท็จจริงไม่ได้รับฟังมาหรือเชื่อสื่อหรือเชื่อคนส่วนใหญ่ที่มันเชื่อแบบนั้น นะ เมื่อท่านจะดูหลักฐานและเมื่อรู้ว่าหลักฐานมันเป็นอย่างไรท่านก็จะวินิจฉัย แล้วก็ตัดสินลงมา ไอ้พวกเราเนี่ย นะ เราไม่มีความรู้เราไม่ได้มีข้อเท็จจริงอยู่ในมือ และเราก็มักจะไปสรุปให้ไอ้ความเชื่อของคนส่วนใหญ่ก็ดีหรือความเชื่อของเราว่าถูกต้องก็ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีแล้ว ผมถึงบอกไงว่า อย่าเชื่ออะไร ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นความจริงถ้าอย่าไปเชื่ออะไรถ้าสิ่งนั้นมันไม่มีข้อเท็จจริงอย่าเชื่ออะไรถ้าเราก็ไม่รู้ความจริง และที่สำคัญ อย่าเชื่อใครโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไร นะ เราก็จะกลายเป็นคนโง่ที่หลงเดินตามผู้คนกลุ่มคนองค์กร โดยที่เราไม่ต้องคิดอ่ะ เราคิดไม่เป็นเพราะอะไรอ่ะ เราไม่รู้ความจริงคืออะไร เราต้องเดินตามเขาเพราะอะไรอ่ะ เพราะเราไม่มีความรู้ เราเชื่อเขาเพราะอะไรอ่ะ เขาก็มีข้ออ้างว่าเขามีประสบการณ์มีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ เขาเป็นครูบาอาจารย์เขาเป็นผู้ตัดสินเขาเป็นคนสอนในมหาวิทยาลัยชั้นนำหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราต้องรู้ว่าความจริงมันคืออะไร นะอย่างเราเอาพระไปประกวดเนี่ยเราก็ไม่รู้พระแท้ดูยังไง และเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ตัดสินพระเราเนี่ยแท้หรือเท็จเนี่ยมันมีความรู้อะไร มันมีความรู้ถูกต้องหรือเปล่า เราไม่รู้อะไรเลย แล้วคุณคิดแต่มันมีความรู้อะไรบ้าง เราจะทำยังไงเราก็ต้องตรวจสอบย้อนทางกลับไปว่าเขามีความรู้ที่ถูกต้อง ตามความจริงที่สิ่งนั้นเป็นหรือเปล่าเพื่อที่ เมื่อเราตรวจสอบแล้วเราค้นพบว่าไอ้สิ่งที่เขานำเสนอนำแสดงอธิบายให้ความรู้มันเป็นความจริงแล้ว เราก็เคารพ ในความจริงที่สิ่งนั้นเป็นได้ในสิ่งที่เขานำเสนอความจริงได้ในสิ่งที่เขา อธิบายให้ความรู้ด้วยความจริงด้วยข้อเท็จจริงนั้นได้ พร้อมทั้ง จะนับถือเขาเป็นผู้รู้หรือไม่อันนั้นมันไม่เกี่ยวแต่อย่างน้อยอ่ะ ตัวเราเองอ่ะได้ความรู้จากการที่เราได้ไปตรวจสอบแล้ว ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจัดเป็น ความรู้ได้หรือไม่ เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้มันเป็นความรู้ได้หรือไม่ มันสามารถจะ ชี้ชัดวัดค่าในการที่เราจะได้ข้อสรุปในเรื่องของพระแท้เท็จได้หรือไม่นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เอาองค์ไหนกับองค์ไหนมาเทียบกันล่ะมันไม่เหมือนกันสักองค์พิมพ์เดียวกันมันก็ไม่เหมือนกันสักองค์ ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นแบบเอามึงก็ต้องเชื่อเขาดิไอ้คนที่บอกว่าอ้าวมึงจะเล่นกับเซียนมึงก็ต้องเชื่อเซียนดิไอ้คนพวกนี้หนึ่งนะ เป็นพวกเดียวกันสองมีผลประโยชน์ร่วมกันและสามมันไม่มีปัญญาที่จะเรียนรู้ตรวจสอบหรือคิดได้เองนะ มันก็เลยต้องแล้วก็ยังอาศัยบอกทุกคนเลยนะว่าเฮ้ยมึงก็ต้องเชื่อเขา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 มึงก็ต้องเคารพเขามึงก็ต้อง ซื้อขายกับเขามึงก็ต้องทำตามเขามึงก็ต้อง คนพวกนี้มันจะไม่ได้สอนให้เรา คิดเองได้ หรือว่าเรียนรู้เองได้ อาศัยให้เชื่อมันเชื่อลูกพี่มันกลุ่มองค์กรมันเพราะอะไรเพราะมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน แค่นั้นเอง ข้อเท็จจริงมีไหมไม่มีหรอกเอามึงเล่นกับเขามึงก็ต้องเชื่อเขาดิ มึงเล่นกับเขามึงก็ต้องทำตามเขาดิ มึงต้องไปทำตามข้อกำหนดเขาดิ มึงอยากจะรู้ว่าพระแท้มึงก็ต้องไปให้เขารับรองดิ ถ้าเขารับรองแล้วยังไงอ่ะเขาก็ซื้อก็มีราคาพระก็ได้มาตรฐานมันใช้มาตรฐานอะไรมันมีความรู้อะไร นะ โอเคนี่แหละก็คือสิ่งที่เราต้องตรวจสอบ อย่างวันนี้ก็มีโอกาสนะขอบคุณมากท่าน หน้าหวานพาไปเลี้ยงข้าวเพิ่งเข้ามานะท่านก็พูดถึงเรื่องของ หลักภาพรวมอย่างภาพรวมของพระเนี่ยภาพรวมพระสมเด็จเนี่ย ถ้ามันถูกต้องแล้วถูกต้องในเบื้องต้นแล้วเนี่ยลักษณะพระเป็นพระแท้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดนะ แล้วรายละเอียดอื่นมันจะตามมาเองดูพระแท้เป็นก่อนเดี๋ยวพิมพ์ทรงเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวอะไรมันก็จะตามมาเองความกลมความเก่ามันก็จะมา แต่พระนั่นแหละแท้แล้วดูพระแท้เป็นก่อนไม่ใช่โอ้โหพระปลอมมาแล้วก็มาชี้นู่นชี้นี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า ถึงพิมพ์ทรงถึงเนื้อถึงอะไรมัน อธิบายให้มันมาได้แต่ขบวนการผลิตมันไม่มา ข้อเท็จจริงมันไม่มาไอ้นี่มันแหม มันก็จบตั้งแต่ <laughs> แม่พิมพ์ดั้งเดิมมันไม่ใช่แล้วก็ ขบวนการผลิตแบบดั้งเดิมมันไม่ใช่มึงไม่ต้องมาอธิบายพิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารความเก่า มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถ้ามันใช่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันจะมา ความถูกต้องมันจะมาแต่ถ้ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ต่อให้มึงอธิบายให้มันใช่มันก็ไม่ใช่ เราเองอ่ะเราไม่อาจจะไปพึ่งพา คนอื่นจำไว้นะไม่ว่าจะนักประวัติศาสตร์หรือ ไอ้เซียนพระหรืออะไรก็แล้วแต่จงพึ่งพาตัวเองค้นหาความรู้ให้ได้ด้วยตัวเองค้นหาความจริงให้ได้ตัวเองนะและเราจะสามารถพูดได้อย่างสมชายพูดเนี่ยและไม่อายด้วยนะว่ามันจะผิดอ่ะ ไม่กระดากปากด้วยว่าสิ่งที่คุณพูดด้วยความจริงนั้นน่ะนำเสนอด้วยข้อเท็จจริงนั้นน่ะอธิบายจากหลักการข้อเท็จจริงความจริงนั้นน่ะมันจะไปขัดแย้งกับความจริงเรื่อง บันทึกอื่นที่มันเคยบันทึกไว้ มันจะสนับสนุนสอดคล้องและเป็นหนึ่งเดียวเขาเรียกว่าปฏิปต่อเรื่องราวเป็นผืนเดียวกันเหมือนเรา ดูหนังอ่ะหนังมันต้องมีเริ่มเรื่องมาจน จบเรื่องมันอ่ะมันเป็นเรื่องเดียวไม่ใช่โอ้โห เสนอนี่มากลายเป็นเสนอไอ้ X-Men กลายเป็นอุลตร้าแมนอยู่ๆกลายเป็นหนุมานกลายเป็นไม่ใช่มันก็โดดเรื่องกันแหม เรื่องใดมันก็เอาสักเรื่องนะ มันก็ต้องเป็นเรื่องเดียวX-Men ก็ X-Men ไป ซูเปอร์แมนก็ซูเปอร์แมนไปหรือว่าจะเอามารวมกันเป็น ยอดมนุษย์ เป็น อะไรก็ว่าไป แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยดูเรื่องนั้นแล้วมาดูเรื่องนี้ไอ้ยังงงมันมาไงวะไปดูเรื่องนั้นต่อเอาแล้วไอ้นี่มันมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเอาไอ้นี่มาอุบัติยังไงวะเนี่ย เอาไอ้นี่โผล่มาช่วยไอ้นี่อะไรของมึง ดูจบแล้วเนี่ย ตกลงแม่งกูดูอะไรอยู่วะ เหมือนกันเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้เอามาบวกกันแล้วเนี่ยเฮ้ยตกลงนี่แม่งคืออะไรวะเนี่ยกูงงชิบหาย เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เนื้อต้องมีอย่างนี้นะครับดูละเอียดยิบยับยิบสุดท้ายอะไรของมึงวะเนี่ยแล้วตกลงมันแท้มดูไง เราเห็นไหมเห็นถูกไหมถูกเห็นไหมถูกไหมถูกมันเอียงนะถูกมันบินนะถูก มันแท้ยังไง เรียนรู้ไปไอ้ที่กูก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะ ก็เมื่อวานนี้ได้รับสายจาก ผู้ฟังท่านหนึ่งท่านมาบอกว่าอายุมากพอสมควรและท่านก็บอกว่า ได้ฟังคลิปผมไปสี่ห้าคลิปและก็ ชื่นชมแล้วก็จะขอเข้ามาเรียนรู้นะท่านอยู่แถวนนทบุรี ประมาณนั้นทำงานไปรษณีย์นะท่านก็แนะนำตัวมา ผมก็ติดเขาก็บอกว่าเขาก็ติดความรู้อยู่ที่เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ไปไม่ได้หาทางออกไม่เจอ หลงมาหลายสิบปีนะท่านอาจจะฟังผมอยู่นะ ก็ยินดีแค่ท่านฉุกคิดได้ก็แต่ ก็ยินดีแล้วแค่เราอ่ะแค่คนทุกคนอะฉุกคิดจากคำมาพูดคำอธิบายที่ผมพูดออกมาทั้งหมดได้เนี่ยถือว่าดีแล้วนะผมได้ทำหน้าที่ของ ผู้ให้ความรู้ผู้อธิบายความรู้ ได้ดีแล้วนะส่วนข้อเท็จจริงลึกๆหรืออะไรอย่างนั้นนะก็ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะผมพูดให้ส่วนรวมฉุกคิดแล้วก็ค้นหาความจริงช่วยกันค้นหาบรรพบุรุษค้นหาประวัติศาสตร์ของเราค้นหาคำตอบเรื่องพระแท้กันนะ ก็ถือว่าดีแล้วส่วนท่านจะมาพบหรืออะไรเนี่ยผมแนะนำทุกท่านนะ ฟังคลิปผมเยอะๆจนหมดข้อสงสัยหรืออยากจะรู้สุดท้ายไคลแม็กซ์มันจะจบยังไงวะ สมชายแม่งจะไปตกม้าตายในวันที่เราจะไปพบมันไหม ด้วยคำถามมากมายที่มันเคยไลฟ์สดไว้แล้วกูสงสัยเนี่ยเป็นร้อยๆข้อมันจะตอบได้ไหม มันจะใช้ความเชื่อหรือมันจะใช้ความจริงของมันคลายปมสิ่งที่มันพูดได้ไหม อันนี้แหละมันเรื่องน่าลุ้นอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคำตอบรออยู่ข้างหน้า เคยเห็นแม่พิมพ์ครับเคยเห็นแม่พิมพ์ไหมครับถ้ามีใครถาม ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นมึงไม่รู้แล้วมึงไม่เห็นแม่พิมพ์แล้ว ผมมั่นใจว่าทำจากมึงไม่เคยเห็นแล้ว ผมคิดว่ามึงไม่เคยเห็นแล้ว มึงไม่รู้แล้วว่ามันจริงๆมันคืออะไร ผมประมาณว่ามึงมั่วแล้วเพราะว่ามึง คิดเองเออเองเดาเองแล้วมึงก็สรุปแล้วมึงก็จะไปคิดอธิบายจากว่า ความเชื่อของตัวเองอ่ะมันเป็นยังไง ความรู้สึกที่ตัวเองเชื่อไว้ว่ามันถูกต้องมันคืออะไร มันถูกต้องจริงว่าล่ะผมรู้สึกว่ามันถูกต้อง แล้วมันถูกต้องจริงว่าล่ะผมไม่รู้แล้วมึงอธิบายทำมะเขืออะไรนะไม่รู้มึงก็บอกไม่รู้ ง่ายไหมอ่ะคนอื่นเขาจะได้ไหมเฮ้ยอาจารย์นั่นเคยบอกว่าเขา แม่พิมพ์มันเป็นอย่างนี้เว้ยมันอย่าง มันต้องตัดด้วยตอกมันเนี่ย ตกลงแม่พิมพ์มึงยังเชื่อเลยเชื่อว่ามันทำจากวัสดุอะไรเชื่อว่ามัน สุดท้ายมาบอกว่ามันต้องดูรอยตัดตอกด้านข้างด้วยนะครับมันเป็นลักษณะแผ่วเบาอย่างแม่ขวด มึงไม่เห็นแม่พิมพ์อ่ะ มึงไปอธิบายเรื่อง รอยตัดตอกได้ไงอ๋อมันต้องคว่ำหน้าหงายหน้าตัดครับแล้วแม่พิมพ์เป็นไง มึงยังเชื่อว่าแม่พิมพ์มันเป็นยังไงอยู่แล้วมึงจะไปบอกว่าอ๋อบางขุนพรหม ความหน้าตัดครับ มันถึงมีเกิดหรือมีรอยแบบหมวกความหน้าตัดหน้ามันก็เละดิ มึงรู้จริงป่าวะเนี่ย วัดระฆังนี่ต้องหงายหน้าตัดครับแม่พิมพ์มันเป็นยังไง ไม่เคยเห็นไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเกิดทันแล้วมึงรู้ได้ไงมันตัดหน้าคว่ำหน้าหงายหน้า ผมเชื่อว่า แล้วมึงจะเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการที่ดีได้ยังไงมึงเชื่อมา มึงเชื่อตัวเองแล้วมึงก็ตัดสินด้วยความรู้สึกตัวเองเข้าใจนะ ประมาณอย่างนี้แหละดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะ คุยเรื่อง ข้อเท็จจริงหรือหาความจริงเนี่ยไปฟังมันพูด มันเชื่อมามันประมาณว่ามันคาดว่าแสดงมันไม่มีความรู้จริงแล้วแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์เป็นทอดๆนะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมึงสันนิษฐานเชื่อเองแล้วมึงจะให้กูมาเรียนรู้ให้เชื่อมึง บรรลัยนะ บรรลัยตรงนั้นแหละ มันเริ่มบรรลัยตั้งแต่เราไปเชื่อไอ้คนที่มันก็เชื่อว่ามาอีกทีหนึ่งนะ อัตลักษณ์ในพระแท้ที่เขาแสดงให้เราเห็น เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ไหมครับหรือว่ามันมีขนาดที่เล็กมากๆจนต้องใช้กล้องส่องเพียงอย่างเดียวเพราะคนเห็นส่วนมากพอจับพระได้ก็ส่องเลยอันนี้เป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องนะ พอเราเห็นพระแล้วส่องเลย มันก็เหมือนกับว่าพอเราเห็นช้างแล้วเราไปดูหนังดูหนังช้างดูเล็บช้างดูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเราต้องเห็นช้างทั้งตัวก่อนว่ามันเป็นลักษณะยังไงแล้วเราค่อยไปดูในรายละเอียดอันนั้นแหละถึงจะถูกแต่ถ้าเราจะไปเห็นสัตว์ตรงหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นช้างหรือมันเป็นอะไรแล้วเราไปส่อง ผิวหนังส่องอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คำตอบหรอกว่ามันเป็นช้างอธิบายหนังอะถูกไหมถูกอธิบายหางถูกอธิบายงาถูก มันใช่ช้างมั้ยล่ะ มันอาจจะเป็นควายก็ได้ มันลักษณะมันเหมือนกันแต่มึงอธิบายในลักษณะที่มันละเอียดแล้วมึงไม่ได้เป็นมองภาพรวมว่ามันเป็นช้างหรือมันเป็นควายนะ ดังนั้นเนี่ยการอัตลักษณ์เนี่ยมันจะสามารถแสดง ให้เราเห็นได้เลยจากหน้าพระนั่นแหละ เพียงแต่เราจะเข้าใจและเราจะมองเห็นลักษณะ ความพิเศษความเป็น เฉพาะของเขาอะได้ไหม ถ้าเรามองออกเราก็บอกได้แล้วก็อธิบายไป แต่ถ้าเรามองไม่ออกบอกไม่ได้เราก็อธิบายไม่เป็นเราก็จะไปดูเนื้อพิมพ์ความเก่าเนื้อพิมพ์ความเก่าเนื้อพิมพ์ความเก่า ก็พิมพ์อย่างนั้นก็เป็นนะดังนั้นเนี่ยอัตลักษณ์ เขาจะแสดงให้เราเห็นได้มันจะเป็นส่วนที่สามารถส่วนหนึ่งที่สามารถชี้ชัด ความเป็นพระแท้ได้จากตรงนั้นนะ ขอบคุณมากท่านอย่าตามมาตูมาเฟยถาม